สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อพราวค่ะ
พราว
ใช่ค่ะ
วันนี้วิ่งระยะไหนครับ
10K ค่ะ
อ๋อ 10K สนามพูดถึงสนามวันนี้ครับ บรรยากาศ เส้นทาง
เส้นทางดีไม่มีสะพานสนามหลวงที่ไม่มีสะพานคือดีมาก
อ๋อ ติดไฟแดงไหม
ไม่ติดค่ะ
อ๋อไม่ติด
แต่ว่าแบบทางแคบไปนิดนึง
มันจะมีช่วงที่เจ้าหน้าที่กั้นนี่ก็ไม่ติดใช่ไหมอ๋อโชคดีนะ หลายคนเนี่ยโดนกั้นโดนตัดเส้นทาง และเวลาครับ
วันนี้ได้ 55.55
55เวลาดีมาก ครับฝากช่องทางติดตามได้นะครับ
IG พราวทิตาค่ะ PROUDTITA
ได้ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
เจอน้องเอิร์ธครับ ระยะไหนน้องระยะไหนน้องเอิร์ธ
10 โลฮะสัมภาษณ์สดมากแบบกินข้าวอยู่เลย
10 กิโลเนาะ 10 กิโลกำลังกินข้าวพอดีนี่โอ้ย เป็นไงเวลา
ต่ำกว่า 50 ผมยังไม่ได้ดู
อ๋อ
เดี๋ยวเช็คก่อน
ต่ำ 50เท่ากับมา tempo เนาะมา tempo สนุกไม่ได้เค้นอะไร
เพราะตอนแรกอ่ะ คิดว่าน่าจะร้อน ก็เลยแบบ tempo แบบ 55 มาก่อน แล้วพอเอ๊ะมันได้นะ ก็ค่อยๆเร่งขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็มาอยู่ที่ได้ 50
แล้วสนามเส้นทางเป็นไง มีติดไฟแดงอะไรไหม ไม่ติด
ตอนแรกผมกลัวจะติดไฟแดง แต่คือ มันปิดตอนประมาณ6:30ใช่ไหม
อืม
ก็คือเวลามันเหลือๆอยู่แล้ว ถ้าแบบเราวิ่งแบบอยู่แบบเพจที่เราคงที่อะไรประมาณนั้นไม่เดินน่ะก็ได้
อืมโอเคครับ ขอบคุณครับ
ครับ
น้องไม้เอก
ครับ
น้องเอกลงระยะไหนครับ
10K ครับผม
10K เนาะ
ใช่ครับ
แล้วเส้นทางสนามวันนี้เป็นไง
ตอนออกตัวค่อนข้างวุ่นวายครับแต่ว่าก็ใช่ครับมีหลุมบ้างประปรายครับแล้วแต่ว่าสนุกใช้ได้ครับทำความเร็วได้ประมาณหนึ่ง
ใช่คนเยอะเนาะ เวลาเป็นไงบ้างครับ
เวลาก็ได้ 43.29 ครับผม
โอ้ 43ก็ใกล้ๆเคียงกับบางแสน
ใช่ครับ ใช่ครับก็กะว่ามาวิ่งซ้อมเล่นๆครับ ไม่ได้เอาจริงใช่ครับ
tempo เนาะ งานต่อไปที่ไหนครับ
งานต่อไปก็พัทยามาราธอนครับ
อ๋อพัทยามาราธอนระยะ
ใช่ครับ 10K เหมือนเดิม
10K ก็จะกดเวลาได้ PB เนาะ
ก็น่าจะทำได้ถ้าอากาศขึ้นอยู่กับอากาศครับผมใช่
น่าจะโอเค เจอกันพัทยาครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องส้มจี๊ดเนาะ
สวัสดี
ไม่ได้เจอกันตั้งแต่งานดงตาลรันเนาะ
ดงตาลค่ะ
วันนี้น้องส้มจี๊ดลงระยะไหนครับ
10K
10K
อ่า
พูดถึงสนามเหมือนเดิมเลยครับเป็นไงสนามวันนี้
ก็ route น่ารักดีเขาเหมือนจะเป็น
เหรอ
route ธงชาติไทย นะเหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะคะ
อ๋อ
route ธงชาติไทยก็ create มาดี แต่ว่าคือนักวิ่งเยอะมากเออนักวิ่งเยอะมากก็คือแบบเอาจริงๆคิดในแง่ดีก็คือมีเพื่อนวิ่งตลอดเส้นทาง
ใช่เยอะ ครับ
แต่ว่าอาจจะนิดนึงที่แบบว่า route มันจะแคบไปนิดนึงอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่
แต่ว่า
แล้วช่วงมีโดนกั้นจราจรอะไรไหม
นี่ไม่โดน
ไม่โดนใช่ไหมครับ
โชคดีมากที่แบบไม่โดนถ้าบางคนโดนก็อาจจะแบบนะหยุดชะงักไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่านักวิ่งขาแรงก็ยังขาแรงอยู่ทั้งชายทั้งหญิงเลยค่ะ
อ๋อ ใช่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 ครับ
ดีใจกับทุกคนที่ติด top 100ด้วยนะคะ ทั้งชายทั้งหญิง
แล้วน้องส้มจี๊ดไปงานไหนต่อครับเนี่ย
งานไหนอ่ะนึกไม่ออก <laughs> เดี๋ยวนึกออก
นึกไม่ออก
เดี๋ยวจะ inbox ไปบอก
<laughs> โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับอยู่กับพี่กุ้งครั้บ
เอ สวัสดีครับผม
พี่กุ้งมาระยะไหนวันนี้
10 โลครับ10 โล
10 กิโลเนาะ
ครับผม
เส้นทางเป็นไงพี่โอเคเลยไหม
เส้นทางโอเค แต่บางจุดทางมันแคบไปนิดนึง
อ๋อ
มันแทรกยาก
แล้วพี่โดนกั้นจราจรไหมแบบ
ไม่โดนไม่โดนรอดรอดรอด
หยุดไม่โดนใช่ไหมยาวเลยใช่ไหม
รอดยาวยิงยาวตลอดเลย
เวลาเป็นไงพี่เวลา
เวลาชั่วโมงกว่าๆวันนี้ไม่ได้วิ่งทำเวลา
อ๋อ tempo
วิ่งสร้างคอนเทนต์
สร้างคอนเทนต์แล้วบาดเจ็บแบบเป็นยังไงพี่ดีขึ้นยัง
ดีขึ้นดีขึ้น เพราะว่าวิ่งน้อยลง แล้วก็พยายาม ลดความเร็วลงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วงานต่อไปอะพี่
งานต่อไป จำไม่ได้
จะไม่ได้ฮะ
ลงไปเยอะ
นึกว่าลงไปชุมพร
อ๋อไม่ลงไม่ลงไม่ลง
อ๋อโอเคขอบคุณครับพี่กุ้งขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับน้องปอนะครับทีมเสือเผ่น
ค่ะสวัสดี
วันนี้มาวิ่งระยะไหนครับ
วันนี้วิ่งระยะ 10K ค่ะ
10K เนาะ
สนุกมากค่ะ
เส้นทางสนามเป็นยังไงบ้างครับ
สนามแบบว่าอากาศดี มีแบบเย็น ๆ นะคะ มีลม แล้วก็นักวิ่งค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ใช่
มีติดไฟแดงไหม
ติดไฟแดงไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีอ๋อเวลาเป็นไงครับ
ไม่มีเลย โฟลว์ เวลาก็นิดหนึ่งค่ะ ชั่วโมงนิด ๆ 2 นาทีค่ะ
อ๋อชั่วโมง2 นาทีเป็น
ใช่ วันนี้ซ้อมน้อยไปนิดหนึ่ง
new PB ไหม
ไม่ New PB <chuckles>
ไม่มีไม่ new เนาะ
ใช่ค่ะ ก็เจอนักวิ่งหลาย ๆ คนเลยค่ะ ดีใจมากค่ะ
ใครที่จะติดตามน้องปอติดตามได้ทางไหนครับ
ตามได้ทาง
IG หรือ Facebook
เฟซบุ๊ก ไอจีนะคะ ปอปอค่ะ นพวรรณนะคะไปตามพี่เดช
ภา ษา
HugRun ได้เลยนะคะ
อ๋อ
ใช่
ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
<chuckles> ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ชื่อปุ๊กค่ะ <chuckles> ยังไม่ทัน
อ๋อพี่ชื่อปุ๊กเนาะ
ค่ะ อยู่ทีมคอค่ะ อยู่สุพรรณบุรีค่ะ
อ๋ออยู่ทีมคอวันนี้วิ่งระยะไหนครับ
วันนี้วิ่ง
อ๋อวิ่งผลัดวิ่งผลัด
ผลัดรีเลย์ค่ะ
วิ่งผลัด
คนละ 5 โลค่ะ
อ๋อคนละ5 กิโล
มาอยู่ไม้แรกค่ะ
หมายแรกเป็นไงบ้างครับวันนี้อันดับ
อันดับ 1 OR หญิงค่ะ
อ๋อได้อันดับหนึ่งได้อันดับหนึ่ง
เหนื่อยค่ะ
<laughs>
วิ่งไปอันนี้อากาศร้อนนิดนึง
เส้นทางบรรยากาศร้อนแล้วก็จราจรเหรอครับเป็นไงได้โดนกั้นหรืออะไรไหม
เส้นทางบรรยากาศ การ ได้โดนกั้นค่ะ ก็เกือบหลงนิดนึงค่ะ พอดีว่ามีเจ้าหน้าที่บอกอยู่ทางนี้ เขาบอกว่าเดี๋ยวนะ 5 กิโลเลี้ยวซ้าย วิ่งผ่านเลี้ยวซ้าย แล้วก็มีน้ำทุกจุด
อ๋อ
น้ำดีค่ะ
อ๋อ
มีทุก 2 กิโลตามมาตรฐานเลยค่ะ
ตามมาตรฐานเลยนะครับ
ค่ะ <chuckles>
มีช่องทางให้ติดตามไหมครับ Facebook หรือ IG ก็ได้ฝากได้
ถ้า Facebook ก็ Pook Political ค่ะ POOK POLITICAL ค่ะ
ได้ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับนี่ครับตอนนี้เราอยู่กับโค้ชพิรักษ์ทีมเสือเผ่น
ค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้พี่รักวิ่งระยะไหนครับ
วันนี้10 กิโลครับ
10 กิโลเนาะ แล้วเส้นทางรูทวันนี้เป็นไงพี่
วันนี้ก็รู้เส้นทางก็วิ่งครับง่ายๆนะไม่ยากหรอกแต่เส้นทางอาจจะแคบนิดนึง
อ๋อ
มืดๆหน่อยฝาท่อมาเยอะนิดนึง
อ๋อฝาท่อแล้วก็ถนนเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
แล้วมีเพื่อนๆหลายๆคนจะโดนเขาเรียกอะไรไฟแดงหรือจราจรพี่โดนไหม
ไม่มี
ไม่มีตัดเลยวิ่งยาวเลย
นะไม่มีมีแต่ว่าบางทีช่องมันแคบไปหน่อยทางวิ่งมันแคบต้องวิ่งแยกอะไรอย่างงี้
อ๋อ แล้วเวลาเป็นไงพี่
เวลาก็โอเคนะพอใจอ่ะแต่ว่าเราก็ซ้อมน้อยแรงปลายตกนิดนึง40
พอใจไหม
กว่า47
<laughs> นึกว่าจะมาลากน้องไหมเอก
ไม่ทัน
ไม่ทันนะ
พอดีปล่อยคนละบล็อกผมบล็อกบี
อ๋อ แล้วพี่รักงานเร็วๆนี้ที่ไปที่ไหนครับเนี่ย
งานนี้อ๋อเร็วๆนี้อาทิตย์หน้าผมวิ่งของไอ้กรมยุทธอะกรมยุทธของทหาร
อ๋อ
ที่วิ่งการกุศลนะ5 กิโล
5 กิโลเนาะพี่
ใช่แต่ไม่มีรางวัลนะเขาบอกไม่มีรางวัล
อ๋อ
แต่วิ่งสนุกกันนะครับสนุก
เสร็จแล้วก็ไปต่อชุมพรใช่ไหม
ใช่ชุมพรอีกอาทิตย์หน้า
ชุมพรสิ้นเดือน
ใช่ครับ ยาวเลยอาทิตย์นี้จะยาวเลย
ได้ เจอกันครับขอบคุณพี่รัก
ได้ครับสวัสดีครับผมครับ
ครับตอนนี้อยู่กับพี่ตั้
ครับผม
มลงระยะไหนครับ
10 กิโลครับผม
10 กิโลเนาะแล้วเป็นไงพี่สนามวันนี้
โอเคอยู่ครับ ออกตัวช้าหน่อยมาเกือบไม่ทันสตาร์ท
ติดไฟแดงไหมติดไฟแดงไหม
ไม่ติดครับผม
ไม่ติดเนาะเวลาเหรอพี่ เวลาที่ทำได้
ก็พอใจระดับหนึ่ง55
อ๋อ55โอ้ยเร็วอยู่นะ55วันนี้มาในรองเท้าอะไรครับพี่รองเท้า
ขออนุญาตนะครับไนกี้ครับ Zoom Fly 5ครับ
อ๋อนี่
ตัวซ้อมตัวแข่งตัวเดียวกัน
อ๋อ อ๋อใช้ตัวเดียวเลย
ครับผม
Nike Zoom Fly 5
ครับผม
ซ้อมแข่งวิ่ง ลงคอร์ด
ครับผม
จบในคู่เดียว
ครับ
โอเคขอบคุณพี่ตั้มครับ
สวัสดีค่ะ ซื้อพนมพรเขตสิงห์ค่ะ ซื้อหนังตัวเล็กค่ะ
อ๋ออะไรนะชื่ออะไรนะ
ซื้อตัวเล็ก
ตัวเล็กเนาะ
ใช่ค่ะ
วิ่งระยะไหนครับ
วิ่งวันนี้วิ่งผลัดค่ะ วิ่งผลัด
วิ่งผลัด
ผสมชายหญิง
ผสมชายหญิงเนาะ
ใช่ค่ะ
จบเวลา
จบ 36 นาที
โอ้ย36 นาทีเร็วมากเลย
ใช่ค่ะ วิ่งผลัดน้องเก่ง
พูดถึง พูดถึง <laughs> สนามกับ สภาพสนามกับบรรยากาศวันนี้ครับ
บรรยากาศวันนี้ก็อบนิดหน่อยค่ะ
เส้นทางวิ่ง
แต่ก็มีลมค่ะ แล้วก็มีเนินอยู่
อ๋อ
slope slope เรื่อยๆ แต่ถนนไม่ค่อยดีมันมีช่วงจังหวะ มันก็เลยแบบว่ารอบขาระยะก้าวมันไม่เสถียรนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
แล้วมีงานที่จะไปล่ารางวัลต่อไหมครับเนี่ย
งานต่อไปเป็นพัทยา21ค่ะ
อ๋อพัทยา21เจอกันเจอกันพัทยา 21
ใช่ค่ะแล้วเจอกัน และเจอกันครับ
เดี๋ยวฝากช่องทางติดตามนะครับ Facebook หรือ IG ก็ได้
เอ่อเฟซบุ๊กค่ะ พนมพรเขตสิงห์ชื่อเลย พนมพรเขตสิงห์
ภาษาไทยเนาะ
ภาษาอังกฤษค่ะ
อ๋อภาษาอังกฤษ
ใช่
<laughs> ได้ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ